เกลียวปริศนา สัญลักษณ์โบราณบอกเล่าความลับจักรวาล หรือร่องรอยผู้มาเยือน คุณเคยเห็นภาพเกลียวสมมาตรที่ปรากฏอยู่บนพื้นโลกบ้างไหม ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาขั้นบันได สถาปัตยกรรมโบราณ หรือแม้แต่ลวดลายบนเปลือกหอย มันไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่คือปริศนาที่อาจไขความลับจักรวาล เรื่องจริงที่ไม่น่าเชื่อ แต่เกิดขึ้นจริง ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ชนเผ่าโบราณทั่วโลกต่างแกะสลักสัญลักษณ์เกลียว ลงบนหินผา เครื่องปั้นดินเผา และแม้กระทั่งร่างกายของพวกเขา สิ่งที่น่าทึ่งคือ พวกเขาทำสิ่งนี้โดยที่ไม่มีใครบอกใคร ไม่ว่าจะเป็นชาวเคลต์ในยุโรป ชาวเมารีในนิวซีแลนด์ หรือแม้แต่ชนเผ่าอะบอริจินในออสเตรเลีย ต่างก็มีสัญลักษณ์เกลียวเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีพบว่า สัญลักษณ์เกลียวเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ทรงพลัง เช่น การเคลื่อนที่ของดวงดาว การก่อตัวของพายุหมุน และแม้กระทั่งโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ บางทฤษฎีเชื่อว่าเกลียวคือสัญลักษณ์แทนการเดินทางของจิตวิญญาณ การเปลี่ยนแปลง และการเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกแห่งจิตวิญญาณ แต่สิ่งที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่าคือ การค้นพบนาซกาไลน์ในเปรู ซึ่งมีภาพเกลียวขนาดมหึมาที่มองเห็นได้จากบนท้องฟ้าเท่านั้น ทำให้เกิดคำถามว่าใครเป็นผู้สร้างและสร้างขึ้นเพื่ออะไร บางคนเชื่อว่านี่คือแผนผังดาราศาสตร์ บางคนเชื่อว่าเป็นร่องรอยของอารยธรรมโบราณที่สูญหายไป และบางคนเชื่อว่าเป็นสัญญาณที่ส่งไปยังผู้มาเยือนจากต่างดาว ทำไมสัญลักษณ์เกลียวถึงมีความสำคัญ เพราะมันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับของจักรวาล การรับรู้ของมนุษย์ และความเชื่อมโยงของเรากับสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ เรื่องราวของเกลียวปริศนายังคงเป็นปริศนาต่อไป และรอคอยการไขความลับจากพวกเราทุกคน